สวัสดีครับผมของครูเอกนะครับเป็นประจำทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์แล้วก็ทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับทางชั้นเรียนจะเป็นแบบไลฟ์สดนะครับแต่ทาง อ่า Channel YouTube นะครับจะเป็นคลิปจากการไลฟ์สดก็จะไป นะครับอัดลงใน YouTube ตอนเย็นๆนะครับอ่ะโอเคสวัสดีครับวันนี้วันที่ยี่สิบแปดนะครับกันยายนใกล้สิ้นเดือนแล้วนะครับอีก สองสาม วันนะ ก็ เป็นวันจันทร์เปิดเทอมซึ่ง หลายๆพื้นที่นะก็ฝนตกนะเมื่อคืนนี้นะครับก็ ผมก็เร่งรีบออกจากบ้านมาก่อนเลยวันนี้ก็เลยมาไลฟ์ได้เร็วนะครับ โอ้เดี๋ยวกลัวสายๆแล้วเดี๋ยวจะติดแต่ไงเดี๋ยวก็ต่อไปผมก็ต้องไป ทำธุระข้างนอกนิดนึงนะครับก็อาจจะต้องไปเจอสภาพจราจรติดขัดนิดๆหน่อยๆอ่ะโอเคไม่เป็นไรนะครับ วันนี้ก็ดูวุ่นวายนะครับก็เหมือนกับเลขกลุ่มนี้ที่เราพูดถึงมันมีความวุ่นวายอยู่บ้างนะครับแต่ความวุ่นวายนั้นถูก ถูกมองไว้แล้วว่ามันจะต้องวุ่นวายแน่ๆแต่ก็ยอมรับได้นะครับอ่ะโอเค ก็เข้าถึงเลขกลุ่มนี้เลยแล้วกันหก เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด หกนะครับเป็นผมตั้งชื่อว่าเป็น จอมวางแผนผู้มุ่งมั่น นะครับ อ่าทำไมผมใช้ชื่อว่าจอมวางแผนผู้มุ่งมั่นแต่บอกว่าทำไมมีความวุ่นวาย คือคนคนนี้รู้ว่าจะต้องวุ่นวาย มันก็ต้องมีอะไรที่มัน ลำบากแน่ๆอยู่ภายภาคหน้า แต่เขารู้ว่าจะต้องจัดการยังไง อ่าเขาจะคิดมาก่อนเขาจะคิดมาก่อนไอ้การวางแผนแน่นอนก็มาจากเจ็ดเก้าเขาเป็นคนวางแผนระยะยาว อ่ามีคนเคยถามผมว่าเจ็ดเก้ามันต่างจากหนึ่งหกหรือว่าพวกเลขวางแผนห้าเก้าหกห้ายังไง เจ็ดเก้าเหมือนกับเป็น โรดแมพนะครับเหมือนกับเป็นแผนกว้างๆถ้ามีอะไรผิดพลาดมาเรื่อยๆหน่อยเหมือนเขามองไว้หมดแล้วถามว่าละเอียดไหมคือถ้าละเอียดจริงๆมันต้องแก้ได้หมดถูกไหมแต่นี่คือถ้าเกิดมีอะไรพลาดมาเขาเหมือนกับว่า อ่ะไม่เป็นไรเพื่อภาพรวมไปได้ ก็เล็กๆน้อยๆเขาก็บางทีเขาก็มอง มองผ่านได้แต่ว่าคำว่าผ่านนี้ไม่ใช่แบบว่ามันเสียหายไปเลยแล้วแบบว่าเออไม่กลับมาทำ เหมือนว่าแล้วแล้วก็แบบปล่อยให้มันกลายเป็นจุดเสียหายที่ทำให้โครงสร้างใหญ่ ในในในการวางแผนนั้นหายไปอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะครับเขาจะเป็นคนที่แบบเหมือนกับ เราจะต้องขายของได้ตามเป้าอย่างเงี้ยสมมติว่าเราต้องอ่าเราขายได้สมมติเราต้องขายของเดือนนี้ได้สักล้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันได้สักเก้าแสนแปด เก้าแสนเก้าหรือมันจะถ้าถ้าไปก็คือมันเกินร้อยเป็นล้านหนึ่งแสนอะไรเงี้ย ล้านหนึ่งแสนไม่ได้มีราคาคือ มันก็ใกล้เคียงคือมันอาจจะไม่ใช่ล้านเป๊ะๆมันก็ใกล้เคียงเขาจะเป็นแบบเสียก็เสียไม่มากนะครับ ประมาณเนี้ยนะครับเขาเป็นคนที่เออมันดูไม่เสียหายในภาพรวมเป็นคนที่วางแผนแบบนี้แต่แบบไม่ใช่แบบว่าต้องมากลับมาแก้ให้ได้หมดซึ่งการวางแผนแบบนี้ดีตรงไหนดีตรงที่ว่า มันไม่ช้าครับเวลาลงมือทำแล้วเวลาเอาแผนนั้นมาทำมันจะไม่ช้ามันจะไม่แบบ เฮ้ยเดี๋ยวต้องกลับไปตรงนี้นะคือมันไม่ต้องกลับก็ได้เขาจะแบบมีช่องไปต่อๆไปเรื่อยๆ นะครับ ส่วนหกเจ็ดเนี่ย คือเลขมันเด่นเรื่องของการเขาเรียกว่าอะไร คุณอยากทำอะไรคุณจะต้องได้ทำสิ่งนั้นอยู่เสมอสมมุติว่าคุณจับงานนี้คุณจะได้ทำสิ่งนี้ต่อไปเรื่อยๆทำสิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้ต่อไปเรื่อยๆคือเขาจะไม่ทิ้งงาน เพราะยิ่งมารวมกับเก้าเจ็ดปุ๊บถ้าคุณเล็งจะทำอะไรไปแล้วคุณต้องได้ทำ คุณเป็นคนไม่ค่อยจะย่อท้อเท่าไหร่แน่นอนว่าถ้าไม่ย่อจะเจออะไรที่มันวุ่นวายหรือมันทำให้ มีเหตุให้สะดุดคุณจะไม่ทิ้ง แต่คราวนี้ข้อด้อยของมันก็คือมันจะเหนื่อยครับมันจะเหนื่อยแล้วมันจะแบบมันต้องได้อะมันมีความแบบต้องได้อยู่นะเสมอ มองในมุมบวกคือมันเป็นแรงผลักดันแต่มองในมุมลบคือมันก็เหนื่อยมันก็เครียด <laughs> นึกออกใช่ไหม อ่ามันก็มันก็แลกกันนะแต่ถ้าคุณผ่านมันไปได้อ่า มองมองผ่านข้ามผ่านไม่ได้เลขกลุ่มนี้ผมมองว่าถ้าเป็นวิธีการทำงานนะ ผมมองว่าถือว่าทั้งขยันทั้ง ไม่ทิ้งงานแล้วก็ทั้ง เรียกว่าอะไรอ่ะ คือรอรอวันสำเร็จได้ เรียกว่าอะไรคือเออมันเหมือนสร้างฝันได้ วางแผนแล้วไปวางแผนแล้วไปไม่ค่อยล้มแต่ว่าถ้าเกิดว่าในระหว่างทางมันมีเหตุอะไรที่มันไม่โอเคมันก็อาจจะเออมันก็อาจจะทำให้แบบว่าเหนื่อยบางคนก็ท้อบางคนก็ไม่ไหวนะครับคือมันถ้าถ้าเราต้องมองว่าเลขมันบอกแนวทาง แล้วจิตใจคนหรือว่าตัวคนมัน มันเป็นตัวกำหนดว่าไหวหรือไม่ไหวถ้าคนไหวอ่ะแน่นอนเหมือนที่ผมบอกว่าเออ คุณแน่นอนคุณวุ่นวายแน่ๆแต่ถ้าคุณไหวกับสิ่งที่มันจะต้องเจอมันก็ผ่านถูกต้องไหมครับมันก็จะเป็นแนวนั้นนะครับ แล้วเลขเจ็ดหกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะเขาจะมองไปด้อยเรื่องของการเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องการทำงานนะครับ ไปด้อยเรื่องของการเงินมีเก้าเจ็ดเรื่องของวางแผนผมเชื่อว่าคนที่ขอมาน่าจะมองว่าถ้า เพราะว่าเจ็ดหกเนี่ยเขาไปเจอในหลายคนที่เอ่อพวกมีเงินมีทองผมก็เจอเยอะนะครับคนที่แบบมีเงินมีทองร่ำรวยมีเลขนี้ เขาก็เลยพยายามมองว่าอ่าเจ็ดเก้าเป็นเรื่องของการวางแผนแล้วจะมีมันจะดีไหมอะไรเงี้ย ถ้าเรื่องการเงินผมมองว่าถ้าเป็นการหาเขามีแนวทางแล้วก็ความมุ่งมั่นที่จะหาได้อย่าง เต็มร้อยผมให้ร้อยอ่ะเขาเขาทำได้ทุกอย่างเพื่อให้ได้เงินนั้นมานะครับหรือว่าให้ได้รายได้ส่วนนั้นมา แต่ถ้าเป็นเรื่องของการใช้จ่ายหรือจ่ายออกเนี่ย คือมันจะมีเหตุให้จ่ายอยู่ตลอดอยู่แล้วล่ะเพราะว่ากว่าจะไปถึงจุดที่มันคุณมองภาพใหญ่ไงพอมองภาพใหญ่แล้วคุณมีความหนักแน่นน่ะ มันก็ต้องมีเหตุว่าเออมันต้องจ่ายตรงนั้นจ่ายตรงนี้เพื่อให้ได้สิ่งที่ดีกว่าไปเรื่อยๆเรื่อยๆคือเหมือนกับเป็นคนที่บริหารคล้ายๆกับสองแปดแต่ว่าดูจะดูจะเวอร์วังอลังการหน่อยๆนะครับ ก็คือ ก็คือ ถ้าจะต้องจ่ายอ่ะก็พร้อมจะจ่ายแต่เพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ อ่าถ้าเป็นเรื่องของการเงินสมมุติว่าเขาอยากจะลงทุนสร้างรีสอร์ทสักรีสอร์ทหนึ่งเงี้ย เขาพร้อมจ่าย แต่ว่ารีสอร์ทนั้นมันต้องเป็นแบบว่าภายภาคหน้ามันจะดึงดูดเงินได้บางคนจะมองว่าเอ้ยฟุ่มเฟือยไปหรือเปล่า คือก็ปกตินะ <laughs> เป็นเลขของจะบอกว่าถ้าเป็นนักธุรกิจส่วนใหญ่แล้วถ้าคุณไม่ต้องกังวลหรือว่าคุณไม่ต้องแบบแปลกใจว่าเขามีเลขนี้แล้วเขามีเงินมีทองได้ไงคือเขาคิดใหญ่แล้วเขาคิดจริงจังแล้วสิ่งที่เขาอยากจะทำมันต้องทำให้ได้ เป็นเลขลักษณะอาการประมาณนี้เพราะฉะนั้นจะถามว่าถ้าเป็นคนปกติธรรมดาก็ลองคิดภาพอ่ะตัว Impact ให้มันให้มันซอฟลงก็คือเราเป็นมนุษย์เงินเดือนอ่าเราอยากกินนั่นเราอยากกินนี่เราอยากกินนู่นอ่าเราต้องได้กินเราต้องไปหาเงินมาให้ได้ อ่าถ้ามองในคนปกติที่แบบไม่ได้เป็นลงทุนเงินก้อนใหญ่นู่นนี่นั่น ก็คือมันก็จะมองว่าเอ้ามันฟุ่มเฟือยนี่หว่า นะครับเพราะฉะนั้นเอาความต้องการเป็นจุดหลักแต่ถ้าถามว่า ก็เราได้กินนะ นึกออกไหม ได้ไปแล้วได้ได้สิ่งนั้นไปแล้วคือมันได้แน่ๆได้สิ่งนั้นไปแล้วคุณได้กินแล้วได้กินของดีไปแล้วแต่คุณก็จะมีเงินเหลือ พอใช้หรือเปล่าอันนี้ก็แล้วแต่คุณจัดการการเงินนะเพราะฉะนั้นผมมองว่าแล้วแต่คนจะมองเรื่องการเงินว่ายังไงนะครับผมว่า คนเนี่ยชอบมองว่าเอ้ยใช้แล้วมันต้องเป็นหนี้เป็นสินเป็นอะไรคือมันเป็นเลขที่ ถ้าอยากจะได้อะไรหรือว่าอยากจะทำอะไรหรือว่าอยากใช้จ่ายอะไรต้องได้ใช้ มันเป็นแบบนั้นอะ ถ้าคุณไม่ได้ใช้จ่ายอะไรหรือว่าไม่คิดว่าจะเอาเงินตรงนี้ไปทำอะไร มันก็ไม่ได้ใช้นะครับแต่ถ้าคิดปุ๊บมันได้ใช้แน่ๆประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับแต่ว่าเรื่องการเงินมีอีกเรื่องนึงที่ผมมองว่าเด่นก็คืออย่างที่ผมบอกเขาเป็นคนที่ชอบถ้ามันตั้งใจทำอะไรมันต้องได้ไหมเขาเป็นคนที่วิธีการ เขาจะหาเงินได้วิธีการแปลกๆเยอะแยะมากมายอ่ะอยู่ดีก็แบบเออโผล่มานู่นนี่นั่นเต็มไปหมดผมถึงบอกว่าวิธีการหาเงินเขาเด่นมากเพราะนั้นก็ชั่งใจเอานะครับสำหรับการเงิน อ่าคราวเนี้ยอีกเรื่องหนึ่งที่ที่เจ็ดหกเขาโดนแล้วก็เจ็ดเก้าเขาโดนคือ ไอ้ไอ้ความรักมันจะเป็นยังไงอืมเจ็ดเก้าบอกต้องโสดใช่ไหมกั้นเสน่ห์นู่นนี่นั่นคือบุคลิกของเจ็ดเก้าเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ประมาณว่าเงียบเงียบ เงียบเงียบไม่ค่อยยุ่งกับใคร แต่ว่าก็เป็นคนที่ถ้าเกิดว่าอยู่ในโลกของตัวเองโลกของตัวเองคือมีความพึงใจในตัวเองอะไรเงี้ยบุคลิกเขาก็โอเคนะ มันอาจจะดูเงียบๆคือเหมือนกับเราเข้าเมืองตาหลิวอะนึกออกไหมเข้าเมืองตาหลิวก็ต้องหลิวตาตามแต่ถ้าคนนี้เขาเป็นคนตาหลิวแต่เราเป็นคนนอกเมืองเงี้ยเดินเข้าไปก็เหมือนคนจิตเก้าครับแบบ ทำไมต้องทำแบบนี้เราจะไปตั้งคำถามกับเขาไม่ได้เพราะเขาเป็นอย่างนั้นของเขาอยู่แล้วนึกออกใช่ไหม เออเราจะแบบเอ๊ะไม่ได้ไม่ดีนู่นแต่เขาอาจจะดีของเขาอาจจะเข้า กับพวกของเขาหรือเข้ากับคู่ของเขาหรือคนที่เขา มองว่าเออโอเคมันโอเคกับเขา นะครับ เจ็ดหกก็มีความคล้ายกันตรงที่ว่าเขาจะเป็นคนชอบเลือกมากกว่าชอบเลือกมากกว่าที่จะเลือกแล้วถ้าเขาเลือกแล้วเนี่ยเขาเต็มใจมันคล้ายๆกับหนึ่งหกเขาเต็มใจที่จะแบบ ทำทุกอย่างคล้ายหนึ่งหกคล้ายสองห้าคือถามว่ามันจะสายไปถึงขนาดนั้นไหมก็มีมีโอกาสบ้างนะครับแล้วก็กับคำถามที่บอกว่า อ่า ต้องได้อยู่ห่างไกลกันนึกว่ามันจะทำไมถึงต้องได้อยู่ห่างไกลเขาอดทนเพื่อความเหมือนเป็นคนที่อดเปรี้ยวไว้กินหวาน เป็นคนชอบทำแบบนั้นเพื่อไม่ว่าเขาจะรักใครก็ตามเขาจะให้มันพร้อมก่อนอ่าให้มันพร้อมก่อนหรือว่า ให้มันดีที่สุดสำหรับคู่ของเขาเขาจะทำอย่างนั้น ทำให้อาจบางทีว่าเวลาที่เขาอยู่ด้วยกันเขาจะมีเหตุ ให้คนนึงไปทำงาน หาเงินมาให้ครอบครัวอะไรเงี้ยนี่มองในมุมดีนะ แต่ถ้ามองในมุมได้ก็แน่นอนมันก็คือ ด้านด้อยของเลขเจ็ดหกคือเป็นคนอารมณ์ค่อนข้างจะแรงพอมันแรงปุ๊บมันก็จะแบบมีเหตุทะเลาะกันบ้างนะครับแต่ถ้าเรามองในมุมบวกได้ถ้าเขาไม่ได้ทะเลาะกันนะเขาจะเป็นคนแนวไหนก็จะเป็นคนแนวที่แบบว่าทำอะไรเพื่อครอบครัว อืมก็มองว่าสองห้าขนาดไหนอ่ะเจ็ดหกก็มากกว่าหลายเท่าเลยแหละเพราะว่าเขามีเลขเจ็ดใช่ไหมความจริงจังแล้วก็ความต้องการจากเลขหกถ้าเขาเลือกจะอยู่ครอบครัวนี้เลือกครอบครัวนี้เลือกแบบนี้ เขาก็จะแบบว่าทำเต็มที่ นะครับ ทุ่มทุ่มทุกอย่างให้กับความรักหรือคนในครอบครัว นะครับ ให้เรามองแยกออกจากความดีงามกับความไม่ดีงามด้วยนะเพราะว่าเลขไม่ได้บอกคนดีไม่ดีนะถ้าคนดีมีเลขนี้ก็โอเคนะครับก็คือรักครอบครัวเต็มที่แต่ถ้าคนไม่ดี ก็แน่นอนก็มีเหตุทะเลาะวิวาทหย่าร้างอ่าใช้อารมณ์รุนแรงอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็มองได้สองอย่างนะ อย่าไปมองด้านเดียวเราจะมองเลขไม่ออก แต่มันต้องมองกำหนดด้วยว่าอ่ะคนนี้คนดีคนนี้แต่มันบอกไม่ได้หรอกใครดีไม่ดีนะครับนั่นแหละมันทำให้ อาจจะมีปัญหาต่างๆเข้ามาได้ง่ายเพราะว่าเป็นคนที่ อยากทำอะไรต้องได้ทำประมาณนี้นะครับนี่คือของความรัก อ่าเรื่องต่อไปบุคลิกภายนอกเมื่อกี้พูดถึงบุคลิกเขาเป็นคนที่แต่งตัวดีมากเนียบมากแล้วก็ เป็นคนที่รสนิยมนี่ดีสุดๆอ่ะ อ่าอะไรที่มันดีมันงามถึงมันจะไม่ใช่ของแบรนด์เนมถ้าเป็นของแบรนด์เนมได้ยิ่งดีแต่ถ้าไม่ใช่ของแบรนด์เนมเขาก็สามารถประยุกต์ ประยุกต์สิ่งที่เขามีแต่งตัวให้มันดูถูกกาลเทศะแล้วก็ดูเด่น ดูแบบเนียบได้อ่าเป็นคนแต่งตัวดีดึงดูดพอสมควรครับข้างหน้าผมมองว่าไม่ใช่แบบนั่นเลยนะไม่ใช่แบบกั้นขนาดนั้นเลยนะนะครับไม่ใช่ขนาดนั้น ส่วน เรื่องต่อไปเรื่องของเรื่องสุดท้ายนะเรื่องการตัดสินใจ เป็นคนที่เปลี่ยนแปลงความคิดค่อนข้างยากนะมีเลขเจ็ดแน่นอนมันจะมีแนวคิดที่แบบลึกลึกซึ้งมากๆบางคนคิดว่าเออเลขห้านี่มันจะแบบนะแต่ส่วนใหญ่เขาตีเลขเจ็ดเป็นความเครียด ถ้าอ่ะมันก็มันก็ส่วนหนึ่งว่าเป็นคนคิดเยอะแต่ถ้าถามว่าถ้ามองในมุมของคนที่ตั้งใจทำอะไรคิดอะไรมันก็ต้องละเอียดถูกไหมครับมันจะมาทิ้งแบบ สุรุ่ยสุร่ายอะไรเขาไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้นเขาไม่ใช่แบบนั้นแน่ๆแต่เขาเป็นคนที่จริงจังกับแทบจะทุกเรื่อง แล้วยิ่งเป็นเจ็ดหกหรือเจ็ดเก้าด้วยสิ่งที่เขาอยากจะคิดตัดสินใจเขาต้องได้คิดเขาต้องได้ทำแล้วก็คิดออกมาแล้วมันได้ต้องต้องออกมาเป็นเป็นเป็นรูปธรรม นะครับเพราะฉะนั้น ก็อย่าแปลกใจที่เห็นเลขกลุ่มนี้แล้วรู้สึกแบบเอ๊ะทำไมมีคนมีเงินแล้วอย่างนี้อะไรเงี้ย ก็ไม่แปลกไม่แปลกเลยครับทุกเลขมีสิทธิ์ที่จะร่ำรวยได้ผมบอกงี้เลยนะ มีคนถามผมว่าเลขไหนใช้แล้วรวยทุกเลขมีสิทธิ์ที่จะร่ำรวยได้ไม่ว่าจะเลขเดี่ยวเลขคู่ทุกทุกเลขมีโอกาสหมดแต่แนวทางนั้นจะเป็นยังไง แค่นั้นเองอย่างที่ผมเคยพูดในหลายๆคลิปว่ายอดเขามันไปได้ มันแค่ปีนเหรอ หรือมันเดินได้ไหม หรือถ้าใครไปทำทางกลุยๆขึ้นไป ได้ไหม นะครับ คุณลองคิดดูว่าถ้าเกิดคุณคิดว่าเอ้ยเอานี่อยากได้แบบว่ามีทางเข้าไปเลยถึงยอดเขาง่ายๆแบบขับรถจรวดขึ้นไปเลย มีครับ แต่ว่าผมจะบอกว่าเลขพวกนั้นนะ คำว่าแล้วคุณจะไปสร้างภูเขายังไงไปสร้างถนนขึ้นภูเขายังไงคุณต้องทำเองไงมันไม่ใช่เส้นทางให้คุณแบบ แต่ถ้าอย่างเดินเนี่ยมันเดินได้เลยแต่มันจะช้าแต่มันเดินเดินเดินแต่ไอ้สร้างถนนเนี่ยมันก็ต้องสร้างถูกไหม <laughs> คุณแล้วคุณก็ต้องเป็นคนสร้างไง คุณอยากไปสบายๆแต่มันก็ต้องคือแน่นอนเริ่มต้นก็ต้องยากอ่ามันก็ไม่ไม่มีอะไรง่ายครับไม่มีแบบเอ้ยเลขมาฉันได้ผมว่ามัน มันไม่ใช่ <laughs> มันไม่ใช่แนวทางที่เราจะเข้าใจการถอดรหัสตัวเลขที่แบบว่าเออใช้เลขนี้ฉันจะแบบสุดยอดอะไรเงี้ยไม่ใช่เพราะว่าเลขมันบอกแนวทางครับคนกำหนดคือเจ้าชะตาผมบอกทุกครั้งนะครับ อ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับทางช่อง YouTube แล้วก็ทางช่องเลขพยากรณ์มีอะไรก็สอบถามลงใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็ คอมเมนต์กันมาได้อันไหนที่เลขไหนกลุ่มนี้ยังไม่ได้พูดก็ลอง search หาดูนะเพราะว่าหลายท่านบางทีก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เข้าไปในช่องไง เออพอเห็นปุ๊บแล้วอยากดูเลขนี้ลองเข้าไปดูก่อนนะครับ <laughs> แล้วมันก็จะมีเลขที่คุณหาอยู่เพราะว่าผมก็พูดมาตอนนี้ก็น่าจะสักสามร้อยกว่าคลิปละสามร้อยเกือบสามร้อย สามร้อยหก สามร้อยเจ็ดคลิปละ นะครับประมาณนี้ ก็จริงๆก็ไปได้เรื่อยๆเพราะมันมีตั้งเลขกลุ่มอีกเป็นโอ้โหเป็นพันนะครับผมก็พูดได้เป็นปีปีสองปีสามปีเลยแล้วก็จะไปจับเลขสี่ตัวก็สบายผมพูดได้ตลอด <laughs> ครับยังไงก็จะมาแบ่งปันให้ทุกท่านหรือว่ามารีวิวเลขที่ท่านสนใจนะครับเป็นประจำสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ